ระบบสุริยะครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 8 ดวง เริ่มตั้งแต่ผู้ปกครองหลักของบ้านคือดวงอาทิตย์ น้องเล็กสุดคือดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเขตเมฆออด หรืออาจจะห่างออกไปอีกทุกๆวัน มนุษย์โลกเราก็พยายามจะสำรวจบ้านหลังใหญ่หลังนี้ ไม่เพียงแต่แค่โลกเท่านั้น ยังพยายามส่งยานอวกาศเข้าไปหาพี่น้องของโลกหลายดวงด้วยกัน และหนึ่งในนั้นคือรุ่นพี่ตัวใหญ่ที่ใส่แหวนอยู่ตลอดเวลา หรือที่เราเรียกกันว่าดาวเสาร์ ดาวเคราะห์แก๊สมหึมาที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอย่างเช่นดาวเสาร์นี้ อยู่ในลำดับที่ 6 นับจากดวงอาทิตย์มา มันมีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโลกประมาณ 9 เท่า และมีมวลมากกว่าโลกมากถึง 95 เท่า แต่มันยังคงมีความหนาแน่นที่ต่ำกว่าโลกของเราอยู่ดี นั้นก็เพราะว่าแก๊สที่ประกอบร่างกันเป็นดาวเสาร์นี้ เป็นแก๊สไฮโดรเจนเป็นหลัก ตามมาด้วยแก๊สฮีเลียมกับแอมโมเนีย และมีกำมะถันเป็นสารประกอบอยู่ในชั้นบรรยากาศ ในรูปของแอมโมเนียมไฮโดรซัลไฟด์ นอกจากนี้ยังมีความลับของดาวเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่มนุษย์เราได้สืบค้นมาอีกมากมาย วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาทำความรู้จักกับดาวดวงนี้มากขึ้น 1. วงแหวนสะท้อนแสง ว่ากันว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่มีพลังงานบางอย่างอยู่ มันจึงทำให้เกิดมีวงแหวนได้แต่ดาวดวงอื่นไม่มี ที่จริงแล้วการที่เราสามารถมองเห็นวงแหวนที่ล้อมรอบดาวเสาร์ได้นั้น มันเกิดจากน้ำแข็งที่เป็นองค์ประกอบของวงแหวน ที่มีขนาดตั้งแต่หลักไมโครเมตรจนถึงหลักเมตรเลยก็มี ทำให้มันสะท้อนแสงได้เป็นอย่างดี แตกต่างจากดาวเคราะห์แก๊สดวงอื่น ที่มีวงแหวนล้อมรอบแต่เรามิอาจจะมีบุญได้เห็นด้วยตาเปล่า สิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับวงแหวนดาวเสาร์คือ มันไม่ได้มีเพียงวงเดียวอย่างที่เราเคยเห็นกัน แท้ที่จริงแล้วมันมีวงแหวนขนาดใหญ่ล้อมรอบดาวเสาร์ถึง 7 วง แต่ละวงจะประกอบไปด้วยวงแหวนขนาดเล็กๆย่อยไปอีกจำนวนมาก รวมๆแล้วก็อาจจะถึงพันวงเลยก็ได้ ซึ่งแต่ละวงแหวนก็จะมีช่องว่างคั่นระหว่างกลางอยู่ วงแหวนหลักๆของดาวเสาร์มีอยู่ 7 วง ตั้งชื่อตามตัวอักษรในภาษาอังกฤษคือ A ถึง G แต่ว่ามันไม่ได้เรียงลำดับตามตำแหน่ง เพราะว่ามันถูกเรียงตามการค้นพบต่างหาก เช่นสมมติว่าเราเจอวงแหวนวงแรก ก็จะให้มันมีชื่อว่าเอริง แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นวงที่ใกล้ดาวที่สุด หรือเป็นวงที่อยู่ด้านนอกสุดหรือไกลที่สุดก็ได้ 2. หกเหลี่ยมมหัศจรรย์กับฤดูกาลที่เปลี่ยนไป ขยับจากวงแหวนมาเข้าใกล้ดาวเสาร์อีกนิด ไปตรงทิศเหนือของดาวเสาร์ บริเวณขั้วเหนือของดาวมีพายุขนาดใหญ่โตมหึมา ขนาดใหญ่กว่าโลกของเรา และมีรูปร่างทรงหกเหลี่ยม บรรยากาศภายในพายุมีอนุภาคหมอกควันขนาดใหญ่ และมีความเข้มข้นของอนุภาคสูง เจ้าพายุรูปร่างทรงหกเหลี่ยมนี้ถูกค้นพบเมื่อสมัยยานวอยเอเจอร์ 1ซึ่งในสมัยนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้มากนัก รอจนเวลาเลยผ่านไปจนถึงยุคของยานแคสซินี ซึ่งแน่นอนว่าการโคจรของมันครั้งนี้จะต้องบินไปสำรวจหกเหลี่ยมนี้อีกครั้ง และนี้ทำให้เราได้ข้อมูลมายืนยันว่า มีหกเหลี่ยมนี้อยู่จริงๆ และมันไม่เกิดขึ้นที่ขั้วใต้ของดาวเสาร์ ที่สำคัญมันก็ยังคงเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้อยู่เหมือนเดิม ตั้งแต่ยาน Voyager 1ได้ค้นพบมันตอนนั้น ระยะเวลารวมประมาณ 25 ปี และจากการที่ดาวเสาร์มีการเอียงคล้ายโลกของเรา โดยที่ดาวเสาร์จะเอียงตัวกับแนวระนาบในมุมเอียง 26.73 องศา ซึ่งโลกของเราเอียงเป็นมุม 23.5 องศา นั้นทำให้ดาวเสาร์ก็จะเกิดฤดูกาลคล้ายๆโลก คือ มีหน้าร้อนและหน้าหนาว แต่ทั้งสองฤดูนี้จะสลับกันร้อนสลับกันเย็น ตามที่มันได้โคจรไปรอบดวงอาทิตย์ และเจ้าหกเหลี่ยมของดาวเสาร์นี้ ก็สามารถบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าฤดูกาลบนดาวเสาร์ตอนนี้เป็นฤดูอะไรแล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเข้าฤดูหนาวเย็นบริเวณขั้วเหนือของดาวเสาร์ในเดือนพฤศจิกายน สีของหกเหลี่ยมนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าคราม และเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนในเดือนกันยายน สีของหกเหลี่ยมจะกลายเป็นสีทองออกเหลืออ่อนๆ 3. ทะเลมีเทนบนยักษ์ไททัน ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีบริวารอยู่หลายดวง หนึ่งในนั้นคือดวงจันทร์ไททัน มันเป็นดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ เป็นดินแดนที่ลึกลับของนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์อย่างมาก เพราะว่าดาวดวงนี้มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก อุปกรณ์ถ่ายภาพส่วนใหญ่จึงถ่ายได้แต่เพียงชั้นบรรยากาศเท่านั้น จนกระทั่งยานอวกาศแคสซินีได้แบกเรดาร์ไปบินผ่านดวงจันทร์ไททัน ซึ่งมันสามารถสะท้อนผิวของไททันขึ้นมา และสร้างเป็นภาพลักษณะทางภูมิประเทศเบื้องต้นได้ ทำให้เราเห็นพื้นผิวที่ราบเรียบกว้างใหญ่ ล้อมรอบด้วยพื้นที่ขรุขระเป็นเนินเขา ลักษณะคล้ายๆทะเลสาบ การค้นพบทะเลมีเทนของดวงจันทร์ไททัน ดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี ทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์เข้าใจ ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นที่เกิดจากการที่ รังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ เข้ามาทำให้โมเลกุลของมีเทนแตกตัวจนหมด และแหล่งมีเทนใต้ดาวนี้เองที่ทำให้บรรยากาศมีแต่มีเทน แม้สิ่งที่พบจะไม่ใช่มหาสมุทร แต่มันก็ไม่ได้ทำให้นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ล้มเลิกความพยายาม ในการสืบเสาะหาข้อมูลและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับดาวดวงนี้ แถมยังทำให้ความสนใจกันมันมากขึ้นอีกด้วย 4. น้ำพุร้อนบนเอนซาลาดัส ก่อนที่ยานอวกาศแคสซินีจะได้ทำการจบชีวิตลงที่บ้านหลังใหญ่ของมัน มันได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างคือ น้ำบนดวงจันทร์เอนซาลาดัส นาซาได้ออกมาแถลงการค้นพบจากยานแคสซินี ที่ได้บินผ่านดวงจันทร์เอนเซลาดัสดาวบริวารของดาวเสาร์ และได้ถ่ายรูปรวมทั้งเก็บตัวอย่างไอน้ำร้อน ที่พวยพุ่งของมาจากขั้วใต้ของดาว นั้นทำให้เห็นว่าที่ก้นมหาสมุทรของเอนซาลาดัส มีกระแสน้ำร้อนเลี้ยงอยู่ ซึ่งจะเป็นสภาวะที่คล้ายๆกับโลกของเรา มหาสมุทรใต้พื้นผิวของเอนซาลาดัส มีความกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมทั้งดาว และยังมีความลึกหลายกิโลเมตร ซึ่งได้รับความร้อนจากแกนกลางของดาวที่เป็นของแข็ง โดยที่แรงดึงดูดมหาศาลจากดาวเสาร์ จะบีบให้แกนกลางของเอนซาลาดัสเกิดความร้อนขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าหากว่าบนเอนซาลาดัสมีสิ่งมีชีวิต หรือพวกแบคทีเรียอยู่จริงๆ ก็คงจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่โครงสร้างไม่ได้ซับซ้อน แต่ก็สามารถทนร้อนทนหนาวได้ดี ยังมีการศึกษาที่มากมายนับไม่ถ้วน ที่ชาวมนุษย์โลกพยายามสอดแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ในบ้านหลังใหญ่หลังนี้บ้านที่เรียกว่าระบบสุริยะ ตั้งแต่สังเกตการบนพื้นดินไปจนถึงการเดินทางไปสู่มัน สร้างยานอวกาศมากมายเพื่อไปสำรวจพี่น้องของตัวเอง ไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้าน ให้มากขึ้นกว่าเดิม จนบางทีเราก็อาจจะลืมหันมามองย้อนดูที่โลกของเรา โลกที่เป็นบ้านของเราที่เราใช้อยู่อาศัยดำรงชีวิต หันกลับมาดูแลโลกของเราบ้านหลังเดียวของพวกเรา